สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World อีกแล้ว คลิปนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆมาตัดเย็บเสื้อตัวนี้ค่ะ ที่แบบมีแขนจ้ำนะมีสอดยางยืดตรงนี้ ใส่ยางยืดตรงนี้ด้วยค่ะ คลิปที่แล้วเมย์ทำ pattern ให้ชมแล้วนะคะ เพื่อนคนไหนยังไม่ได้ชม pattern ไปชม pattern ก่อนได้เนาะเพื่อนคนไหนที่ชม pattern แล้วอยากตัดเย็บเรามาตัดเย็บในคลิปนี้เลยค่ะ ไปชมวิธีการตัดเย็บเสื้อตัวนี้เลยค่ะ
อันนี้ pattern ที่เราทำคลิปที่แล้วนะคะ เมย์มาวางบนผ้าฮานาโกะค่ะ แล้วก็ตัด อันนี้ชิ้นหน้าระวังไปสันทบ ชิ้นหลังระวังไปผ้า2ชิ้นแบบนี้ ส่วนแขนเสื้อนะคะ เราตัด2ชิ้น แล้วก็ไปสานทบทั้ง2ชิ้นเลย พอเราตัดแบบนี้แล้วนะ เมย์ก็จะเอากระดาษค่ะ คาร์บอนมากลิ้งเส้นทุกเส้นเลยนะคะ เพื่อนๆ เส้นเกรดนะคะ โดยรอบ mark ตำแหน่งเอวนะคะ พอเรากลิ้งเสร็จเรียบร้อย มันจะมีเส้นสีเหลืองๆอยู่นะ เมย์ก็จะไปกลัดเข็มหมุดค่ะ ตามเส้นเกล็ดที่เรากลิ้งไว้ อันนี้ตัวเสื้อชิ้นหน้านะคะ จับเส้นให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลัดไล่ไปค่ะ พอเรากลัดเสร็จเรียบร้อยจะได้หน้าตาแบบนี้นะ เราก็จะไปเย็บตามเข็มหมุดที่เรากลัดไว้เลยค่ะ เราค่อยๆเย็บแล้วก็ค่อยๆถอนเข็มออก พอเย็บเสร็จเรียบร้อย รีดเกล็ด เมล้มเกล็ดมาทางฝั่งกลางหน้า มาดูชิ้นหลังค่ะ เราก็จะกลัดเข็มหมุดตามเกล็ดที่เรากลิ้งไว้ เย็บตามเข็มหมุดที่เรากลัดไว้เลย ถึงปลายเกล็ดตรงนี้เมย์เย็บเลยออกมาค่ะ ดึงได้ยาวมานิดนึง แล้วก็มัด เมย์มัด3รอบ ตัดด้ายส่วนเกินออกแล้วเราก็รีดเกล็ดล้มมาทางฝั่งกลางหลัง เราทำชิ้นหลัง2ชิ้นให้เรียบร้อย จากนั้นค่ะเราเอาชิ้นหลังด้านถูกประกบกัน จะเย็บติดกันที่กลางหลังนะคะเมย์จะกลัดเข็มหมุดไว้ก่อน แล้วก็เปิดเอาด้านถูกออกมาแบบนี้ค่ะ เอาเสื้อชิ้นหน้าที่เรารีดไว้แล้ว เอาด้านถูกประกบลงไปแบบนี้ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ แล้วก็จะไปเย็บ เย็บติดกันเรียบร้อยแล้วก็จะมารีดค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปติดซิป เอาด้านถูกมาประกบกันที่ตะเข็บข้าง เมย์จะเย็บฝีเข็มปกตินะคะ ลงมาประมาณ1นิ้วแล้วก็ย้ำก็เย็บฝีเข็มห่างค่ะ จากนั้นเราก็จะรีดแบตะเข็บ ส่วนนี้นะที่เราเย็บเป็นฝีเข็มปกติไว้ เมย์มาร์กตำแหน่งไว้ค่ะ จากนั้นเราเอาซิปนะคะเมย์วางหัวซิปมาลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ เอาหัวซิปห่างจากเส้นกลิ้งประมาณ1เซนครึ่งเซนถึง1เซนค่ะ เอาร่องของฟันซิปวางให้เสมอกับตะเข็บ จากนั้นเราก็จะกลัดเข็มหมุดตัวซิปติดกับตะเข็บค่ะ ไม่โดนตัวเสื้อนะ ติดแค่ตัวตะเข็บ กลัดซิปเสร็จเพื่อนๆใครจะเนาก็ได้นะเมย์ไม่เนาละ แล้วก็เราก็จะมา เลาะด้ายที่เราเย็บห่างๆไว้ออก เมย์จะแปะลิงก์วิธีการติดซิปไว้ให้ข้างล่างนะคะ พอเราเลาะออกแล้วเราก็รูดซิปแบบนี้ค่ะ เมย์ใช้ตีนผีเย็บซิปซ่อน เย็บซิปติดกับตัวเสื้อ เราจะเย็บยาวมาจนถึงตำแหน่งที่เรามาร์กซิปไว้นะคะ เย็บย้ำ พอเราเย็บซิปติดเรียบร้อยค่ะก็จะรูดซิปขึ้นแบบนี้ ซิปจะอยู่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ ต่อไปเมย์ก็ทำซับในนะมาตัวนึง เอาซับในด้านถูกประกบกันค่ะ เย็บติดกันฝั่งนี้นะ รีดแบตะเข็บให้เรียบร้อย เอาซับในด้านถูกประกบกับตัวเสื้อด้านถูกค่ะ ซับในด้านถูกประกบกับตัวเสื้อด้านถูกประกบกันที่บริเวณคอนะเพื่อนๆ เอาไปกลัดเข็มหมุด แล้วก็ไปเย็บ เย็บตามรอยเส้นกลิ้งเลย เย็บทั้งคอหน้าและคอหลังนะคะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยทั้งคอหน้าคอหลัง เราก็จะมาล้มตะเข็บค่ะ ล้มตะเข็บมาทางฝั่งซับใน คอด้านหลังด้วยนะคะ ล้มตะเข็บมาฝั่งซับในเหมือนกัน มาดูซับในฝั่งที่เราติดซิปนะเพื่อนๆ พลิกเอาซับในฝั่งที่เราติดซิปออกมาค่ะ เอาด้านถูกเข้าประกบกัน เย็บจากใต้รักแร้นะคะ ลงมาประมาณ1นิ้ว เรารีดคอเรียบร้อยค่ะ มาดูแขนเสื้อนะ เราก็กลิ้งเส้นออกมาเรียบร้อย เมย์จะซิกแซกนะคะ ใต้ท้องแขนแบบตรงนี้ ข้างบน ด้านข้าง ด้านล่างค่ะ ซิกแซกให้เรียบร้อย ตรงนี้ใครมีจักรพงก็พงได้เลยค่ะ ซิกแซกเสร็จรีดให้เรียบร้อย ข้างบนเมย์เผื่อไว้3เซนนะ เมย์พับลงมาค่ะ ก็รีดตามรอยกลิ้งเลย ตอนนี้เมย์เผื่อไว้3เซนเพราะตอนแรกเมย์ไม่แน่ใจว่าเมย์จะใช้ยางยืดกี่เซน เมย์ก็เลยเผื่อไว้ก่อน รีดข้างบนเรียบร้อย เราก็มารีดข้างล่างค่ะ พับรีดตามรอยเส้นกลิ้งเหมือนเดิม เมย์ก็จะไปเย็บข้างบนนะ แล้วข้างล่างด้วย ส่วนข้างบนเมย์จะเย็บใหญ่พอที่เมย์จะสอดยางยืด ต้องดูว่าเราใช้ยางยืดแค่ไหน ของเมย์เมย์ใช้ยางยืดประมาณ1เซนค่ะ นี่นะเมย์ก็ต้องเย็บช่องให้มันใหญ่กว่า1เซนนิดนึง เพื่อที่ยางยืดเมย์จะสอดเข้าไปได้ อันนี้เมย์เย็บที่ ปลายแขนเสื้อก่อนนะคะ ปลายแขนเสื้อเรียบร้อยค่ะ เรามาดูช่องข้างบนที่เราจะสอดยางยืด เมย์ก็เย็บช่องที่เมย์คิดว่ามันใหญ่พอที่เมย์จะสอดยางยืดเข้าไปได้ เพื่อนๆใช้ยางยืดเส้นใหญ่กว่านี้ก็ทำช่องให้มันใหญ่ๆหน่อยนะ ขนาดยางยืดแล้วแต่ชอบค่ะ เมย์จะตัดผ้ามา2เส้นนะคะแบบนี้ ความกว้างประมาณ3เซนความยาวอะยาวเท่ากับแขน ยาวเท่ากับความกว้างของแขนเสื้อนะ แล้วเมย์ก็จะซิกแซกค่ะ ข้างล่างข้างบน ด้านข้างด้วยนะคะก็คือซิกแซกเป็นสี่เหลี่ยมเลย ทั้ง2เส้นนะคะ พอซิกแซกเสร็จเมย์ก็ไปรีดค่ะแล้วเราก็มาวางบนแขนเสื้อ เมย์จะวางตรงกลางทับกับเส้นสีเหลืองที่เรากลิ้งไว้ ตรงนี้เมย์จะทำเป็นช่องสอดยางยืด เมย์ให้เส้นสีเหลืองอยู่ตรงกลางของตัวผ้า วางได้เรียบร้อยเมย์ก็จะกลัดเข็มหมุดค่ะ แล้วก็ไปเย็บ ช่องนี้เมย์ก็ใช้ยางยืด1เซนเหมือนกันนะคะ เมย์ก็จะทำช่องให้มัน ใหญ่พอที่1เซนจะสอดเข้าไปได้ เย็บอีกเส้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราเอายางยืดมาเลย ตัวยางยืดเนี่ยเมย์จะเอาเข็มกลัดนะคะกลัดไว้ที่ปลายเมย์ยังไม่ตัดยางยืด เมย์จะสอดเข้าไปก่อนค่ะ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปได้เลย ดันเข็มกลัดเข้าไป สอดให้ทะลุอีกฝั่งนึง เนี่ยค่ะดึงออกมาแบบนี้ค่ะเอาเข็มหมุดล็อกไว้ เมย์ก็จะเกลี่ยค่ะดึงยางยืดค่ะ ตรงนี้เมย์จะดึงให้ได้เท่ากับ28เซนนะ ให้มันรอบต้นแขนเมย์แล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปค่ะ พอเราได้ความยาวที่ต้องการแล้วก็ตัดออกค่ะ สอดเส้นข้างบนค่ะ พอสอดทะลุมาทางนี้แล้วก็เอาเข็มกลัดออกค่ะ เอาเข็มหมุดล็อกยางยืดไว้ก่อน ตรงนี้เราก็จะดึงให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะให้มันรัดหัวไหล่เราพอดี เท่ากับรอบวงแขนของเรานะคะเพื่อนๆรอบวงแขนแพทเทิร์นเราอะ วัดเช็คนะคะถ้ามันยังใหญ่เกินไปเราก็ดึงยางยืดได้ค่ะ เราได้ตามต้องการก็ตัดออกเลยค่ะ เอาด้านถูกชนกันนะคะ กลัดเข็มหมุด ตรงนี้จะไปเย็บย้ำยางยืดค่ะ เย็บย้ำตรงนี้นะคะเพื่อล็อกยางยืดค่ะ เย็บใต้ท้องแขนติดกัน ตรงนี้มันจะมียางยืดนะเพื่อนๆ จับดีๆนะคะอย่าให้มันดีดกลับเข้าไปนะ แล้วก็เย็บย้ำหน่อยค่ะเพื่อไม่ให้ยางยืดมันหลุด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแขนเสื้อเรามาประกอบกับตัวเสื้อค่ะ เอาแขนเสื้อขึ้นมาเลยทั้งสองข้าง เมย์เอาใต้รักแร้นะตรงใต้ท้องแขนตรงนี้ประกบกันค่ะเอาแขนเสื้อกับตัวเสื้อชิ้นด้านนอกประกบกันยังไม่ยุ่งกับซับในนะ ยางยืดนะคะชนกับขอบค่ะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้แบบนี้นะ3จุด เอาซับในนะคะ เอาด้านถูกของซับในนะเพื่อนๆประกบกับแขนเสื้อด้านผิดค่ะ เอาด้านถูกของซับในประกบกับแขนเสื้อด้านผิด แบบนี้นะคะ เอาเข็มหมุดที่เรากลัดไว้ออกมาค่ะแล้วก็กลัดซับในเข้าไปด้วย ตอนนี้มันก็จะเป็น3ชั้นแล้วนะคะแขนเสื้ออยู่ตรงกลางระหว่างซับในกับตัวเสื้อ เอาเข็มหมุดที่เรากลัดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะออกมานะคะแล้วก็กลัด3ชิ้นติดกัน เวลากลัดดูเส้นกลิ้งด้วยนะคะว่ามันเสมอกันหรือเปล่านะ เนี่ยค่ะกลัดเรียบร้อยแล้วก็ไปเย็บเลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วเมย์ขอเจียนตะเข็บออกหน่อยนึงนะคะ ให้ตะเข็บมันไม่หนาจนเกินไป จากนั้นเมย์ก็คลิปค่ะ เรียบร้อยนะคะเราก็จะพลิกออกมาค่ะ ดึงแขนเสื้อออกมาแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะแขนเสื้อเย็บติดแล้วนะ2ด้าน ตรงนี้เรามาดูชายเสื้อ รูดซิปขึ้นไปก่อนนะ เปิดแบบนี้ออกมาค่ะ เอาซับในกับตัวเสื้อนะคะ เอาด้านถูกพลิกแบบนี้ค่ะเอาด้านถูกชนกัน ด้านถูกของซับในกับด้านถูกของตัวเสื้อนะคะชนกันเราเริ่มกันที่ซิปค่ะ จับชายเสื้อให้เสมอกันนะคะ แบบนี้ ดูเส้นกลิ้งเป็นหลักค่ะ แล้วก็ไล่กลัดเข็มหมุดไปเลย ค่อยๆดึงนะคะ ไล่กลัดเข็มหมุดตรงชายเสื้อ ตัวซับในกับตัวเสื้อค่ะ เรากลัดจากซิปฝั่งหนึ่งนะคะ วนไปหาซิปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะไปเย็บเลย นี่นะซิปอยู่ทางนี้ กับทางนี้ค่ะ เมย์เย็บตามรอยเส้นกลิ้งเลยนะคะ พอเราเย็บที่ชายเสื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะดึงออกมาแบบนี้ค่ะ ล้มตะเข็บไปทางฝั่งซับใน เริ่มจากตรงซิปนะคะ แล้วก็ล้มตะเข็บยาวมาเลยค่ะ อันนี้เราจะต้องมุดเย็บหน่อยนะเพื่อนๆ เย็บจนถึงซิปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆไปรีดให้เรียบร้อยนะคะ ตรงชายเสื้อ เมพลิกเอาด้านซับในออกมาค่ะ พับซับในติดซิปนะเพื่อนๆ แล้วก็กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ เราจะใช้มือสอยตามเข็มหมุดนะคะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เพื่อนๆเสื้อตัวนี้ของเมย์นะตั้งแต่วิธีการทำแพทเทิร์นจนตัดเย็บทุกขั้นตอนเลยนะคะ เสื้อตัวนี้เมย์ใส่ซับในด้วยเนาะใครชอบก็ลองทำตามดูค่ะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เมย์ด้วยค่ะ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้เมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ